สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้ทำการรวบรวมนะคะ สรุปให้เนาะว่างวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักไหนให้เข้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะ ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของสำนักแรกกัน อ่า เรามาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนนะคะ รางวัลที่หนึ่ง หกสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้า รางวัลเลขท้ายสองตัว ห้าสาม สำนักแรกที่ให้เข้านะคะ ก็จะเป็นผลงานของย่าโมออกศึกค่ะ ชุดสรุปเลขล่างให้มาสี่ตัว เลขห้าก็เข้าไปนะคะ สลากออก ห้าสาม เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของย่าโมออกศึกด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นเด่นบนของอินทรเทวนคร ก็อันนี้แนวทางงวดนี้ก็เข้าไปนะคะ เขาให้มาสี่ตัวเนาะ อาสลากออก สี่ศูนย์ห้า นะคะ สถิติย้อนหลังค่อนข้างที่จะเข้าดีเดินดีเลย เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของอินทรเทวนครด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของแอดชวโรจน์ค่ะ เด่นล่างของเขาให้มาสามตัว เลขสามก็เข้าไปเนาะ สลากออก ห้าสาม แอดก็ขอบคุณของชวโรจน์ด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของอาจารย์ธีรเดชค่ะ อันนี้ก็เข้าไปนะคะ เขาให้สามห้ามา สลากก็ออก ห้าสาม สำหรับเลขล่าง เดี๋ยวถ้างวดหน้าแอดเจอก็จะหามาแบ่งปันกันให้ใหม่เนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ธีรเดชด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ ก็เลขบนของเขาให้มา ห้าศูนย์ สลากก็ออก ศูนย์ห้า นะคะ ช่วงนี้ก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันสำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่ เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของเลขประชานิยมค่ะ อันนี้เขาให้ สามห้า มาสลากก็ออก ห้าสาม เลขล่างเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าเราก็มาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของเลขประชานิยมด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของลาภผลพูนทวีค่ะ อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลขบน เขาให้ ศูนย์ห้า มาสลากก็ออกตรงๆเลยเนาะ สี่ศูนย์ห้า เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของลาภผลพูนทวีด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของสองตัวตรงๆ อันนี้เขาให้ สามห้า มาสลากก็ออก ห้าสาม สำหรับเลขล่างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของแม่จำเนียนค่ะ ภาพปกสลากของเขาอ่าเป็นภาพปกหนังสือของเขาค่ะ ประทานโทษ ก็ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปเลยนะคะ สำหรับสามตัวพิกัดบนเนาะ สี่ศูนย์ห้า ปกสลากอาปกหนังสือของเขาก็มักจะเข้าอยู่เหมือนกันเนาะ สำหรับแม่จำเนียน เดี๋ยวถ้างวดหน้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ใหม่นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแมวแมวแมวค่ะ อันนี้ก็เข้าไปเลขล่างตรงๆเลยนะคะ คือ ห้าสาม แอดก็ขอบคุณของแมวแมวแมวด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชคค่ะ อันนี้ก็สามตัวพิกัดบนนะคะ ถ้าใครจับคู่ได้เนาะ แอดก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ แอดก็ขอบคุณของคู่มือเสี่ยงโชคด้วยค่ะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของแพนแพนพารวยนะคะ อันนี้ก็เข้าไปเลขบนตัวกลับเนาะ เขาให้ ห้าศูนย์ มาสลากก็ออก ศูนย์ห้า แอดก็ขอบคุณของแพนแพนพารวยด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของผังเลขเด็ดค่ะ อันนี้เลขบนก็เข้าไปนะคะ ศูนย์ เขาให้ ห้าศูนย์ มาสลากก็ออก ศูนย์ห้า ส่วนเลขล่างก็เข้าไปสำหรับ ห้าสาม นะคะ แอดก็ขอบคุณของผังเลขเด็ดด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของยายแลกันเลยค่ะ ก็สองตัวเจาะก็เข้าไปเลขล่างนะคะ เขาให้ สามห้า มา สลากก็ออก ห้าสาม แอดก็ขอบคุณของยายแลด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของแอดวิค่ะ อันนี้ก็เข้าไปเลขล่างนะคะ ก็คือ ห้าสาม ปกติเลขเด่นของเขามักจะเข้าดีเดินดีอยู่เนาะของแอดวิ เดี๋ยวงวดหน้า ถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ใหม่ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของขวัญใจรวยไวค่ะ อันนี้ก็เข้าไปนะคะ เขาให้ สามห้า มา สลากก็ออก ห้าสาม เนาะ แอดก็ขอบคุณของขวัญใจรวยไวด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของอาม่าให้ลาบค่ะ อันนี้ก็เข้าไปเลขล่างตรงๆเลย ห้าสาม ส่วนเลขบนก็เข้าไปตัวกลับนะคะ สำหรับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะ ก็เดี๋ยวในช่วงดึกๆแอดจะลงเป็นสถิติหวยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่อยากพลาดการรับชม ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ